รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
เชิญพี่น้องชาวไทย จะพาไปดูลู่ทางร่ำรวย ทำอะไรถึงจะไปได้สวย วิธีคนรวยมันต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีร์วิธีรวย เอารวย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 
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสามฤดูซุปเปอร์ไรซ์บวก
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวย อ่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับรายการที่สร้างแรงบันดาลใจและสร้างประกายความคิดนะครับในการสร้างความมั่งคั่งการทำมาหากินอาชีพที่หลากหลายนะฮะ
ค่ะ อ่านะคะจะเห็นว่าเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะมีหลายจังหวัดที่มีธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้นเยอะมาก
ครับ
ก็คือธุรกิจสร้างเมือง
คือ อ๋อ
อ่า
การสร้างเมืองแบบจำลองแต่ว่าจริงๆก็ไม่เชิงว่าจำลอง
ค่ะ แต่ว่ายก
ก็คือสร้างเป็นเมืองที่มีชีวิตจริงๆเพียงแต่ว่ายกจากอีกที่หนึ่งมาไว้ที่หนึ่ง
อ่า ใช่
นะฮะ
หลายๆที่ที่พัทยานี่ก็มีอยู่ที่หนึ่งคงจะได้ยินมิโมซา
ครับ มิโมซา
เป็นเมืองที่ฝรั่งเศส
เป็นยังไงไปเลยครับ
ทำอะไร
อ
นี่นี่นี่
ืมอย่ากวน
อะไรนี่
กำลังใช้สมาธิ
รูปปั้นก็ไม่เว้นนะคุณเนี่ย
ผมเป็นคนหลงไหลศิลปะนี่คุณต้องดูให้เป็นศิลปะสิ
แน่ใจ
เออวันนี้
แล้วมาทำอะไรอยู่แถวนี้
บรรยากาศเหมือนอยู่ฝรั่งเศสยังไงไม่รู้เนาะ
เอาก็แน่นอนนี่มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสคุณจำไม่ได้เหรอที่เราเคยมาเมื่อปีที่แล้วอะ
เออ จริงอะ
จำไม่ได้เหรอตอนนั้นนี่ยัง
ที่มีช่างตอกตะปูป๊อกปักป๊อกปักอะเหรอ
โอ้ปงปังปงปังเลย
โอ
แล้วดูตอนนี้สิ
้ จำได้แล้วจำได้แล้วพี่นิกกี้พี่นิกกี้
ค่ะ ใช่ที่เป็นนักธุรกิจที่เป็นสาวประเภทฮะวีรกรรมอะไรเรา
เออเป็นคนก่อวีรกรรมก่อวีรเวรฮะ
ก่อเวรกรรมอะไรเรามาแล้วสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ะ นี่แหละ
โอ้ยนี่เปลี่ยนไปแบบอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปหมดแต่
ะ
อ่ะ
สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือคุณนิกกี้สวยเหมือนเดิม
โอ้
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้
โอ้โหสวยเหมือนเดิม
สวยกว่าเดิม
น้ำทิพย์เลยนะเนี่ย
ค่ะ
เออตอนนั้นเรามายังไม่มีอะไรใช้เวลาก่อสร้างนานไหม
ปีเศษเศษ
ปีเสร็จ
ค่ะปีเศษเศษ
เสร็จเลย
เสร็จเลยค่ะเสร็จเลย
แล้วนี่เปิดเป็นเรื่องเป็นราวมีนักท่องเที่ยวเดินกันพลุกพล่านอย่างนี้เนี่ยได้กี่ปีแล้วฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ปีครึ่งแล้วค่ะ
อืมอยากรู้ไหมว่าวันๆเนี่ยมีนักท่องเที่ยวผ่านเข้ามาเท่าไหร่
เออเยอะไหมฮะ
ถ้าวันธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณวันละสี่พันคน
โอ
นะคะ
้
วันธรรมดานี่นะ
ใช่ ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเสาร์อาทิตย์หรือ
โอ้
long weekend เนี่ยก็จะเยอะหน่อยนะอีกเท่าตัว
อะไร
อืม
อะไรคือสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะได้ขนาดนั้น
ต้องเรียกว่าความแปลกใหม่ของเมืองพัทยาแล้วก็เมืองไทยก็คือ
อืม อืม
สถาปัตยกรรมของฝรั่งเศสใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแนวฝรั่งเศสผสมกับเยอรมัน
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นหัวใจของมิโมซานั่นก็คือการแสดงแสงสีเสียงและผู้ดนตรีน้ำพุดนตรีเนี่ยของ
เป็น
อ่า
เราเนี่ยพิเศษน้ำขึ้นลงผสมกับแสงและเสียง
ยังไง
อ๋อ
นะคะเสียงดนตรี และที่สำคัญที่สุดมีการแสดงของมนุษย์ ก็คือละครบรอดเวย์และการแสดงคาบาเร่โชว์ของเหล่าบรรดาสาวประเภทสองด้วย
อ่า เรามีโชว์ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันค่ะวันละสามรอบ
เวลา
ห้าโมงเย็นหนึ่งทุ่มแล้วก็สามทุ่ม
อ่า
ตรงนี้คืออะไรคะพี่นิกกี้
อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์สามมิตินะคะ
อ่า
ของมิโมซาเนื่องจากว่าราคาบัตรผ่านประตูที่เข้ามิโมซาเนี่ยฮะสามารถชมได้ทั้งโชว์นะผู้
ค่ะ
อืม
ดนตรีโชว์ก็เราก็จะ include ก็คือมีตัวเนี้ยเพิ่มด้วยคือสองกิจกรรมแต่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ในราคา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ค่ะถูก
อืม
ค่ะ
มากๆค่ะก็คือจะมีพิพิธภัณฑ์สามมิติหรือจะมีสวนสัตว์แปลกให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชมชมกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปชมโชว์ต่อที่ลานน้ำพุดนตรี
แต่ถ้าจะเข้าทั้งหมดก็จ่ายเพิ่มได้
ใช่ค่ะใน
อันนี้นี่เพิ่มผู้ใหญ่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทค่ะเด็กห้าสิบบาท
เด็กห้าสิบบาทแต่ต้องสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเซนอ้าวพี่กำภู
อ๋อ โอ้งั้นผมสบายเลย
เข้าฟรีเลยอ่าไม่ต้องจ่าย
รอดเลย รอดเลย
ถอดรองเท้าเข้าไปเลย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ช่วงนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีใกล้ใกล้โชว์แล้วใช่ไหม
ใกล้โชว์รอบแรกค่ะ
ถึงว่าสินักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะบรรยากาศ
และนี่เป็นทัวร์จีนป่ะคะ
อันนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นทัวร์จีนทัวร์เกาหลีนะคะค่ะ
อ๋อ
คึกคักเลย
ที่ลง
โอ
นะคะ
ค่ะช่วงที่สี่โมงครึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จุกจิกจอแจพอสมควร
้ คือดูแล้วเป็นเมืองที่มีเสน่ห์จริงๆนะครับดูอาคารสิ่งปลูกสร้างดูต้นไม้ดูป้าย
ค่ะ
เออแบบโอ้ยเห็นแล้วแบบโอ้ยมันเป็นหมู่บ้านที่แบบมีเสน่ห์มากๆน่าถ่ายรูปไปทุกจุดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะยังมีของแปลกให้ดูอีกใช่ไหมคะพี่นิกกี้
เออ มีอะไรอีกอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นอะไรคะ
ยังมีสวนสัตว์แปลกในมิโมซาพัทยาค่ะ
ไปดูว่าพี่กัมพูกับสัตว์แปลกใครจะแปลกกว่ากัน
อื
อืม <laughs>
ม
โอ้ยมีเกาะเลย เกาะแล้วเห็นไหมมีนก
แม่
มีให้ดูในมิโมซานี่แหละ
อุ้ยไม่เคยเห็น แน่นอน
เป็นไงแปลกพอไหม
เอ่อสี่สองหนึ่ง
อะไรเนี่ย
สี่สองหนึ่งงวดนี้
สี่อะไรสี่ขา
ขาสี่ขา
หัว
หัวสองหัว
หาง
หางหนึ่งถ้าไม่พอนับกระดองเข้าไปอีก อ่ามันต้องถูกสักตัวละ
เอาไปเลยครับ
มันก็เหมือนนะพี่เราไม่ตั้งใจพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เรื่องมากเลยเพราะว่ามัน สวัสดีค่ะ ไม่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 ทายกันหน่อยค่ะ มาสิคะมาสิคะ
พี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป ถามจริงๆฮะเอ่อคุณนิกกี้คือเปิดมาก็ปีกว่าแต่ว่าที่นี่เนี่ยทราบข่าวว่ารับรางวัลมามากมายและที่สำคัญคือติดตลาดนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวกันเยอะ
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรฮะ
ต้องบอกว่า เรา ทำด้วยหัวใจ
อืม
เราทำด้วยความเอาใจใส่ทำด้วยความใส่ใจ
อ่าฮะ
เราทำด้วยความรัก
ค่ะ
อืม
สำหรับการเปิดเมืองแห่งความรักเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหรือนะคะสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบหลาย
ครับ อืม
ๆ อย่าง กิจกรรมต่าง ๆ ที่เรามีมากมาย อะไรก็ตามที่เราสามารถมอบความรัก มอบความสุขเป็นของขวัญให้กับทุกท่านที่เข้ามาที่นี่ได้เนี่ยเราทำอย่างเต็มที่
อืม ครับ หรือเป็นเพราะว่าตัวคุณนิกกี้เองเนี่ยอาศัยความชำนาญหรือว่าความที่ตัวเองเคยอยู่ในวงการทัวร์มาก่อนแล้วก็ดิวกับทัวร์ดิวกับอะไร
มีส่วนไหมคะ อืม
ก็ส่วนนี้ก็ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนที่ทำทัวร์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะเกือบ
อ๋อ
สามสิบ ปี
อืม
อ๋อ
ค่ะ ชาวไทยทั้งหลายที่เข้ามาในเมืองไทย
อืม
เอ่อ เข้ามาที่มิโมซาเนี่ยนะคะก็จะชอบในส่วนของความแปลกใหม่
อืม อ่า
อืม
ความมีสีสันใหม่นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของชาวต่างชาติเองเนี่ยเขาก็ชอบมิโมซาเนื่องจากว่ามิโมซาเนี่ยเป็นเหมือนกับ
อืม
ที่ที่ระลึกของความทรงจำในบ้านเขาไปเยอะแล้ว
อืม อ๋อครับ
เน้นต่างชาติอย่างเดียวหรือเปล่าพี่แล้วคนไทยเน้นไหม
ไม่ค่ะ คนไทยเองก็เยอะที่สุดก็คือคนไทยนะ คนไทยกับ
อ๋อ
อืม
ต่างชาตินี่ครึ่งๆเลย
ครึ่งครึ่งเลย
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำเลที่ตั้งนี่ได้เปรียบ
อ๋อ
ทำเลที่ตั้งได้เปรียบตรงจุดที่ว่าเราอยู่ด้านหน้าโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทย ก็คือ Ambassador City จอมเทียน
อืม อ๋อพี่นิกกี้วางแผนเอาไว้ว่าจุดคุ้มทุนของมิโมซาเนี่ย
อืมลงทุน
สักกี่ปีอ่า
ลงทุนไปห้าร้อยหกร้อยล้านเนี่ยนะคะ
อ่า
ค่ะ เราก็ตั้งใจว่าจะคืนทุนให้เร็วที่สุด แต่ว่าตามหลักของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะต้องคืนทุนภายใน เจ็ด ปี
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ปีครึ่งละ เราคิดว่าเราตั้งใจว่าจะคืนทุนสัก
อ่า
ห้า ปี
ที่นี่นะคะลงทุนห้าร้อยล้านหกร้อยล้านบาทก็จริงแต่มูลค่าณขณะนี้เป็นไงคะพี่
อืม
ตอนนี้มูลค่าเพิ่มอีกเท่าตัวค่ะ
เป็นพันล้านแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้หลังจากมิโมซาประสบความสำเร็จเนี่ยก็ทรัพย์สินที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์รอบๆตัวมิโมซาเองก็ขึ้นราคาหมด
อืม
ราคาขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
คิดไหมว่ามันจะติดตลาดได้เร็วขนาดนี้ตอนที่ทำลงมือทำเนี่ย
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิดเลยคะ
ไม่คิดว่าจะได้รับความเมตตากรุณาจากนักท่องเที่ยวทุกท่านขนาดนี้
เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตดูลายมือหน่อยฮะครับ
ดูมือหน่อยนะคะ เออมือขึ้นนะเนี่ยมีฝีด้วยโอ้มีฝีมือ
โอ้นี่
นานไปแล้วพี่นานไปแล้วแหมแตะอ่างเขาเหรอ
อืม แหม จะดูให้เออโห
อืมคิดอะไรกับพี่เขาปะเนี่ย
นี่ลายมือเนี่ยเศรษฐีตัวจริงเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องดูแล้วพี่เป็นแล้วอันนั้นนั่นนั่น หลายกระรัดนะคะขอโทษ
แหมบังเอิญมันดึงยาก
อ่า เอานิสัยเก่าไว้ใช้อยู่เรื่อยเลย
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ลิกกี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆค่ะมิโมซ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหเห็นแล้วก็ นักท่องเที่ยวไปนี่มีทั้ง สวนสัตว์ย่อมๆเขาเรียกสวนน้ำหรือสวนสัตว์นะเป็นสวนสัตว์แหละเนาะ
ค่ะ สวนสัตว์นั่นแหละค่ะ
นะครับแล้วก็มีโรงภาพถ่ายสามมิตินะฮะไปแล้วเหมือนจริงเลย
อืม ใช่นะคะอ้าวก็
อืม
ไปเที่ยวกันนะคะก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งธุรกิจของคนไทยเหมือนกันนะคะ
ครับ ฮะ อันนี้ก็น่าสนใจหมวดความสวยความงามที่คุณแบบอยู่นิ่งไม่ได้คุณรัชนีเป็นผู้สวยห้าม
อืม เป็นผู้หญิง
ห้ามหยุดสวย
เพราะ
เพราะว่า
ผู้ชายจะสวยกว่า <laughs> สักครู่
<laughs> สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสามฤดูซุปเปอร์ไรซ์บวก
Musik ist für mich das Schönste auf der Welt. Ja, es gibt nichts mehr, was mir besser เศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 